พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับในสัปดาห์นี้นะครับพลจะเลือกนำผักตัวหนึ่งนะครับมาประกอบอาหารครับผักตัวนี้นะครับเขาเป็นผักตระกูลเดียวกับบรอกโคลีครับผักตัวนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความโดดเด่นทางด้านรสชาติแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมได้รู้ถึงสรรพคุณของเขาผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะนำมาลองทำเมนูที่หลากหลายมากขึ้นครับวันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีส่วนประกอบหลักคือดอกกระหล่ำกับเมนูมหัศจรรย์ดอกกระหล่ำครับ สลัดดอกกระหล่ำกับข้าวบาเล่นะฮะดอกกระหล่ำที่พลใช้ในเมนูแรกของเราลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นได้ตามทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามตลาดนะครับดอกเขาจะสีขาวมากทีเดียวส่วนข้าวบาเล่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คุ้นดีเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์นะครับไม่แพ้โอ๊ตเลยทีเดียวนะครับเขามีไฟเบอร์สูงมีโปรตีนสูงครับส่วนมากเนี่ยเวลาที่เราจะใช้ถ้าเกิดเรารับประทานเยอะๆเราก็ไปหุงคล้ายกับข้าวเลยครับถ้าเผื่อสมมุติว่าแช่น้ำก่อนก็จะทำให้ระยะเวลาในการหุงสั้นลงแต่วันนี้ผมใช้ไม่เยอะดังนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไปต้มเลยนะครับง่ายๆนะครับเมนูนี้เนี่ยผมจะใช้เอามาทำสลัดก็ไม่เยอะมากนะครับจริงๆแล้วแต่เดี๋ยวก็ต้มเผื่อไว้หน่อยไว้ทำเมนูอย่างอื่นด้วยนะฮะแต่จริงๆแล้วสำหรับเมนูนี้เราใช้แค่สามสิบกรัมนะครับ กับข้าวฮะเราก็ต้องซาวเขาให้สะอาด น้ำเดือดแล้วนะครับขออนุญาตใส่เกลือไปหน่อยละกัน แล้วก็ใส่ลงไปต้มครับ ก็ต้มจนเขาดูดน้ำเข้าไปแล้วก็สุกดีนะครับเราต้มประมาณยี่สิบนาทีครับหลังจากที่เขาพองตัวแล้วก็สุกดีแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเย็นแล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้ครับระหว่างนี้นะครับน้ำมันรำข้าวสักสองช้อนโต๊ะเราจะไปทำให้เจ้าดอกกระหล่ำสุกเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนนี้ผมใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับแล้วที่เหลือเราก็เด็ดให้มันเป็นชิ้นสวยงามปรุงรสเกลือพริกไทย เดี๋ยวเราผัดเขาก่อน การที่ผมเอามาผัดนี้นะฮะเพราะผมอยากจะได้ให้เขามีสีนะครับแต่ถามว่าสุกได้ไหม สุกไม่ได้อะครับถ้าเกิดเราอยากให้เขาสุกกว่านี้ ผมก็ใช้วิธีการกึ่งสตีมนะครับใส่น้ำเข้าไปปิดฝาเอาเขาไปนึ่งอีกเล็กน้อยนะครับสักนาทีหนึ่งเดี๋ยวเราก็เปิดฝาให้น้ำระเหยออกไปหมดครับสุกแล้วครับพอสุกแล้วนะฮะน้ำเขายังมีอยู่ไม่เป็นไรผมเปิดฝาแล้วครับเพื่อให้น้ำเขาระเหยออกไปข้าวบาเล่ก็พองตัวขึ้นมาแล้วนะฮะ เราล้างด้วยน้ำเย็นเพื่อหยุดความร้อนครับเดี๋ยวเรามาทำตัว dressing ดีกว่านะครับสำหรับตัว dressing ในวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าทางเลือกของคนที่อยากทานครีมสลัดข้นๆนะครับแต่ไม่อยากทานมายองเนสผมก็มีทางเลือกให้เราใช้โยเกิร์ตนะครับหรือจะเป็นกรีกโยเกิร์ตก็ได้กรีกโยเกิร์ตเขาก็จะมีความเข้มข้นกว่าตรงเนื้อสัมผัสของเขานะครับอ่ะใช้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับ อ่ะเท่านี้นะครับแล้วเราก็ปรุงรสนะครับ น้ำผึ้งสักประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ผมใส่มัสตาร์ดด้วยนะครับหนึ่งช้อนชา ปรุงรสด้วยเกลือครับ แล้วก็โรยด้วยปาปริก้าเล็กน้อยฮะ คนให้เข้ากันเอาละครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำสลัด ที่เราทำจากโยเกิร์ตนะครับพลมีพาสเล่อยู่ในตู้เด็ดๆเขาเป็นใบๆใบที่ใหญ่แล้วก็ฉีกเขาหน่อย นะฮะ คุณผู้ชมใส่ผลไม้แห้งด้วยก็ได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยหวานนะครับเดี๋ยวตัว dressing นะครับจะใส่ลงไปสวยๆนะฮะใช้หลอดบีบเข้ามาช่วยด้วยก็ได้ตัวบาเล่ผมจะไม่ใช้หมดนะครับเอาสักประมาณสามสิบกรัมพอแล้วฮะเคล้าง่ายๆอะครับ เมล็ดทานตะวันนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอแล้วจบแล้วครับเราโรยเกลือบางๆพริกไทยเล็กน้อย แล้วก็ตัว dressing ที่เราทำไว้นะครับ สลัดดอกกระหล่ำกับข้าวบาเล่เมนูง่ายๆนะครับไม่ยากเลยแล้วก็เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและก็มีส่วนประกอบหลักเป็นดอกกระหล่ำครับ ครอเกตครับผมจะทำครอเกตที่มีส่วนผสมของดอกกระหล่ำนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าครอเกตดอกกระหล่ำชีสเพราะว่าเราจะใส่ชีสลงไปด้วยนะครับต้องบอกว่าธรรมชาติของเจ้าดอกกระหล่ำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขามีแป้งน้อยมากดังนั้นการที่เราจะเอาดอกกระหล่ำมาทำเป็นครอเกตเราก็ต้องมีมันฝรั่งช่วยแต่เราอาจจะใช้ในสัดส่วนที่น้อยลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเขาไปตั้งไฟนึ่งเลยครับเวลาที่เราใช้นึ่งนี่เหลือแป๊บเดียวเองครับก็อยู่แค่ประมาณหกนาทีเท่านั้นเองครับเมนูนี้นะครับเราใช้ประมาณสัก สองร้อยกรัมนะครับเสร็จแล้วก่อนใช้เราล้างน้ำนิดหนึ่ง สำหรับตัวดอกกระหล่ำเนี่ยนะครับผมจะเอาไปนึ่งด้วยเช่นกันนะฮะก็หักเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยครับสำหรับดอกกระหล่ำนะครับเขาใช้เวลาในการสุกหรือนึ่งเนี่ยนะครับไม่นานแล้วเราไม่ต้องนึ่งให้เขาเละมากนะฮะสามนาทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้มันฝรั่งของผมเนี่ยสามนาทีละ ผมใส่ดอกกระหล่ำตามลงไปเลยนะครับแล้วก็ปิดฝารวมกันไว้ครับสุกแล้วเปิดฝาแล้วก็ปิดไฟในสองส่วนนี่นะครับในการที่เราจะเอามาทำครอเกตจะต้องบอกว่าส่วนของมันผมจะเอามาบดนะฮะแต่ส่วนของดอกกระหล่ำเนี่ยเดี๋ยวเราสับเขาเอาแล้วกัน ใส่เกลือ ใส่พริกไทย แล้วก็แยกไข่ขาวไข่แดงนะครับ ใส่ไข่แดงลงไปครับ ต้องรีบคนนะครับเพราะว่ามันฝรั่งเขาร้อนเดี๋ยวไข่แดงจะสุกเป็นริมๆระหว่างนี้นะฮะดอกกระหล่ำของผมเย็นลงแล้ว เราจะสับเขาครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วฟังจากชื่อเมนูเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามีชีสด้วยนะครับชีสที่เราจะใส่เนี่ยนะครับมีสองตัวตัวหนึ่งก็จะเป็นพาร์มาซานพาร์มาซานก็จะให้ความเค็มนะครับแล้วก็มอสซาเรลล่าก็จะให้ เนื้อสัมผัสที่หนืดๆหน่อยพาร์มาซานชีสนะครับสามสิบกรัมส่วนมอสซาเรลล่านะครับเนื้อชีสเขาจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราขูดเขาเราก็ต้องใช้ที่ขูดอีกลักษณะหนึ่งนะฮะ สามสิบกรัมเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มเลยเขียวๆนิดนึงนะฮะเราใช้พาสเล่แล้วแต่ความชอบครับชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยผมจะมาคนตอนที่ มันฝรั่งเขาเย็นตัวลงแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวชีสก็จะละลายตอนนี้เนื้อโครเกตของเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาชามใส่น้ำเล็กๆแล้วเรามาปั้นเป็นขนาดที่เราต้องการกันเลยดีกว่าครับ นะครับแล้วก็กลิ้งบนแป้งสาลีนะครับ ปั้นเสร็จแล้วคลุกแป้งแล้วตีไข่หนึ่งฟองนะครับคุณผู้ชมตีให้แหลกแล้วก็เกล็ดขนมปังฮะเลือกใช้ที่คุณภาพดีๆนะครับตัวนี้สูตรพิเศษกรอบนานไม่มีสารฟอกขาวที่สำคัญเวลาทอดเนี่ยไม่อมน้ำมันด้วยปกติแล้วเกล็ดเขาจะค่อนข้างใหญ่นะฮะใหญ่ทีเดียวคือผมอยากได้เกล็ดขนมปังที่มีลักษณะเป็นแบบเล็กๆเลยนะฮะเราจะมาทำร้ายเขานิดนึงนะครับให้เล็กลง ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับจะละเอียดหน่อยเป็นผงๆนะครับ น้ำมันต้องร้อนนะครับเราใช้น้ำมันรำข้าวในการทอด ทอดจนครอเกตดอกกระหล่ำของเราสีสวยนะครับ แล้วเราก็ตักออกมาเดี๋ยวเราพักให้เย็นแล้วก็จัดลงจานสวยๆเลยครับ เกลืออีกเล็กน้อยนะฮะ รับประทานกับมะนาวก็ได้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อสัมผัสด้านในเนี่ยน่ารับประทานแค่ไหนครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีชีสอะไรอยู่ด้านในด้วยนะครับ เนื้อก็นุ่มๆแล้วก็มีประโยชน์ คุณค่าทางโภชนาการจากดอกกระหล่ำด้วยครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่มีคุณค่าดีๆที่พลนำมาฝากครับกับครอเก็ตดอกกระหล่ำชีสครับ ดอกกระหล่ำเอามาทำซูชิได้เชื่อไหมครับ เดี๋ยวเราจะเอาดอกกระหล่ำสดๆนี่แหละครับมาทำซูชิกันทำยังไงเดี๋ยวว่ากันไปนะครับ แต่หนึ่งในเครื่องที่อยู่ข้างในที่ผมต้องการจะให้เป็นไส้ซูชิของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเห็ดหอมปรุงรสครับ เห็ดหอมเนี่ยผมใช้เห็ดหอมแห้งนะครับ เอ่อ เราเอาไปแช่น้ำแช่น้ำให้เขานุ่มเลย แล้วก็บีบน้ำส่วนเกินออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาซอยเป็นเส้นๆครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาเห็ดหอมเหล่านี้นะครับไปปรุงรสให้เป็นเห็ดหวานนะครับโดยการใช้น้ำนะฮะประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสน้ำของเรานิดหนึ่งนะครับโดยการใส่โชยุโชยุที่ผมใช้วันนี้อาจจะดูรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับถ้าเราลองอ่านดูเขาบอกว่า less salt ครับก็คือว่ามีเกลือมีโซเดียมน้อยโชยุตัวนี้นะครับที่ผมใช้เป็นโชยุที่มีเกลือน้อยนะครับแต่แน่นอนความหอมครบถ้วนหมดนะครับเราใช้สองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลช้อนโต๊ะครึ่ง นำมาตั้งไฟนะครับคนให้ละลายดีครับพอละลายดีแล้วนะครับเราก็จะใส่เห็ดเนี่ยครับทั้งหมดที่เราซอยไว้ลงไปครับเราจะรวนจนน้ำซอสระเหยไปหมดนะครับเพื่อให้รสชาติเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวเห็ด แม้ว่าน้ำแห้งแล้วแต่ผมยังคนต่ออีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเห็ดเขาจะดูดน้ำไว้ ใช้ได้แล้วครับ ผมนำออกมาพักนะครับให้เย็นลงเพื่อที่เดี๋ยวเราจะใช้เห็ดหวานปรุงรสตัวนี้เป็นตัวไส้ครับนอกจากเห็ดหวานแล้วนะครับผมยังมีแตงกวาญี่ปุ่นนะฮะง่ายๆครับคุณผู้ชมครับผมจะหั่นเขาเป็นท่อนประมาณเท่านี้ เราจะไม่เอาตัวไส้เขานะครับที่อยู่ด้านกลางนะฮะโดยที่ว่าเนี่ยครับเราใช้มีดค่อยๆปอกเขาครับ ถ้าเขาจะขาดหรืออะไรก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทั้งหมดเนี่ยครับมาซอยเป็นเส้นครับ ในส่วนของตัวที่เราจะมาใช้แทนข้าวซูชินะครับผมจะใช้ดอกกระหล่ำครับเราแกะเข้ามาเป็นดอกๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาไปปั่นครับซึ่งคุณผู้ชมลองดูนะครับเครื่องปั่นตัวนี้นะฮะมีสองใบพัดดังนั้นเราก็จะปั่นได้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับปกติแล้วเครื่องปั่นที่ใบพัดเดียวใช่ไหมครับลักษณะการปั่นของเขาเนี่ยเขาก็จะบดสับอาหารที่อยู่ข้างล่างแต่อันเนี้ยถ้าเบื่ออาหารของเราขึ้นมาเยอะด้านบนก็จะบดสับถึงด้วยเช่นกันนะครับเราบีบดอกกระหล่ำออกมาเป็นดอกเล็กๆนะครับเพราะว่าจะได้ใช้เวลาในการบดสับที่ไม่นานครับ ปิดฝาครับ วิธีการกดง่ายมากเลยนะฮะด้านบนแค่นี้ครับ แล้วกดหยุดกดหยุดนะครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือแค่ว่าต้องการดอกกระหล่ำเนี่ยครับมีขนาดคล้ายๆเม็ดข้าวนะฮะเล็กๆใช้ได้แล้วครับพอแล้วครับ เราจะต้องปรุงรสข้าวซูชิของเรานิดหนึ่งนะฮะ น้ำส้มสายชูนะฮะเราใช้เป็นน้ำส้มสายชูข้าวทั้งหมดสี่ช้อนชา น้ำตาลทรายสองช้อนชาครับหวานอ่อนๆนะครับไม่ต้องหวานมาก แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับคนนะฮะเพื่อให้รสของเครื่องปรุงเนี่ยกระจายทั่วดี ผมใส่ถั่วอัลมอนด์นะครับอันนี้คั่วแล้วนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับเรามีข้าวซูชิซึ่งไม่มีข้าวเลยนะฮะแต่ทำจากดอกกระหล่ำนะครับแผ่นสลายครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาห่อกันแล้วฮะเราใช้เต็มแผ่นเลยก็ได้นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดให้เป็นชิ้นครับ จัดลงจานให้สวยงามนะครับและแน่นอนครับว่าเวลาที่เราทานซูชิเราก็เสิร์ฟกับโชยุนะฮะผมก็เลือกโชยุที่เค็มน้อยนะครับเพื่อให้จานนี้เป็นอาหารที่ดีสำหรับคนรักสุขภาพและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูสร้างสรรค์ที่มีส่วนประกอบของดอกกระหล่ำที่มีคุณค่าสูงเหลือเกินทางโภชนาการกับซูชิดอกกระหล่ำครับ เมนูสุดท้ายนะฮะหลายๆคนเวลาคิดถึงอะไรที่เป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการก็จะมองแล้วว่าเราสามารถทำเป็นซุปได้หรือเปล่าแน่นอนครับดอกกระหล่ำก็สามารถนำมา ทำเป็นซุปได้เช่นกันนะครับซึ่งนอกจากดอกกระหล่ำเองแล้วผมจะทำน้ำมันโหระพามาประกอบกับซุปด้วยนะครับให้มีกลิ่นหอมเพิ่มเติมมากขึ้นครับผมใช้โหระพาอิตาเลียนล้างให้สะอาดแล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะครับ ใส่ลงในโถปั่นครับ และสำหรับน้ำมันที่ผมใช้มาทำน้ำมันโหระพาผมใช้น้ำมันรำข้าวเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเขา ไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ไม่มีรสชาติเมื่อเรานำมาปรุงรสกับโหระพาก็เลยสามารถทำให้ ชูรสของโหระพาได้อย่างชัดเจนเราใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยครับ แล้วก็นำไปปั่น หลังจากนั้นนะครับเพื่อให้กลิ่นหอมออกมามากขึ้นนะครับเทใส่หม้อครับ แล้วเราก็เอามาตั้งไฟครับ เราไม่ต้องการให้เขาเดือดนะครับเราต้องการให้เขามีอุณหภูมิแค่เจ็ดสิบองศาเท่านั้นครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำมากรองครับ เวลาที่เรากรองเสร็จแล้วนะครับเศษที่เล็กมากๆอาจจะหลุดติดออกมาด้วยครับไม่เป็นไรเราพักเขาไว้ให้เขาตกตะกอนเพราะว่าเราจะช้อนแต่ส่วนที่เป็นน้ำมันใสๆขึ้นมาใช้ครับมาถึงตัวซุปดอกกระหล่ำนะครับคุณผู้ชมเราก็ใช้ดอกกระหล่ำขาวๆแบบนี้ฮะเดี๋ยวเรามาลองดูข้อมูลของดอกกระหล่ำเขานิดหนึ่งแล้วกันนะครับในการที่เราเอามาปรุงเราทำได้ทุกอย่างเลยคุณผู้ชมสามารถทานดิบๆก็ได้ไปกินเราทำซูชิไปแล้วนะครับหรือจะเอาไปย่างจะเอาไปอบจะเอาไปทำให้สุกในไมโครเวฟจะเอาไปนึ่งทุกอย่างได้หมดหรือแม้กระทั่งการต้มก็ทำได้นะครับแต่สำหรับการต้มดอกกระหล่ำนะครับอาจจะเสียเปรียบเมื่อเทียบกับวิธีการอื่นเล็กน้อยเขาบอกว่าเวลาที่เราต้มดอกกระหล่ำนานๆเนี่ยนะครับจะทำให้คุณค่าสารอาหารเนี่ยค่อยๆลดน้อยลงเช่นว่าถ้าเผื่อสมมุติเราต้มดอกกระหล่ำถึงห้านาทีคุณค่าเขาอาจจะหายไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาดอกกระหล่ำมาทำซุปเราจะต้องพยายามใช้เวลาในการปรุงอาหารโดยเฉพาะในช่วงของการต้มให้น้อยที่สุดดังนั้นผมก็จะหั่นเขาเป็นดอกเล็กๆนะครับซึ่งหลังจากที่เรานำเขาไปผัดแล้วเราใช้เวลาในการต้มแค่ สองถึงสาม นาที ให้เขาสุกแค่นั้นพอแล้วครับหอมใหญ่นะครับ เราก็จะสับหอมใหญ่ กระเทียมครับกระเทียมเราจะให้เขาสุกเร็วๆเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วครับเนยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะเราใช้ไฟกลางๆนะครับอย่าเพิ่งให้ร้อนเกินใส่หอมสับลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดให้หอมแล้วก็กระเทียมสุกดีนะครับ เวลาที่เราจะปรุงดอกกระหล่ำ เราต้องไม่ปรุงให้สุกจนเละเกินไปนะครับเพราะว่าเขาจะมีกลิ่นที่ไม่ดีแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการปรุงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ห้ามใช้ในการปรุงดอกกระหล่ำก็คือมีอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น cast iron นะครับ cast iron จะเป็นเหมือนเหล็กกล้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออลูมิเนียมเพราะว่าเหล็กกล้านะครับหรือว่าเจ้าอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะดูดกลิ่นที่มีลักษณะคล้ายๆกำมะถันของตัวดอกกระหล่ำออกมาเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็จะทำให้รสชาติของอาหารดีกว่านั่นก็คือสเตนเลสนะครับพอหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมสุกดีแล้วนะครับถึงคิวของดอกกระหล่ำแล้วครับ เราผัดเขาให้หอมนะครับพอดอกของเขาเล็กก็จะสุกง่ายครับแต่นอกจากการสุกแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเราไม่ควรจะเอาไปต้มนานดังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าผมหล่อน้ำสต๊อกไก่ไว้อีกเตาหนึ่งเลยปรุงรสนะครับด้วยเกลือ ไทยครับ พอดอกกระหล่ำของเราผัดสีสวยแล้วน้ำซุปร้อนๆนะครับยกออกมาครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปิดฝาเพื่อให้เขานุ่มเร็วครับใช้เวลาไม่ถึงสามนาทีกะหล่ำของเราก็นุ่มแล้วครับตัวช่วยที่ทำให้ซุปเนียนนะฮะครีมครับครีมธรรมดาเนี่ยครับแต่ผมจะไม่ใส่ลงไปต้มด้วยนะฮะเพราะต้มแล้วเดี๋ยวครีมเขาแตกครับอ่ะปิดพอแล้วครับได้แล้วแน่นอน โอเคปั่นครับซุป ครับค่อยๆหยอดครีมลงไปจนเรารู้สึกว่าพอแล้วก็พอได้เลย ผมมีความรู้สึกว่าน่ารับประทานแล้วก็ใช้ได้นะครับแม้ว่าดอกกระหล่ำจะไม่มีส่วนประกอบของพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตสูงนะครับแต่ก็สามารถออกมามีเนื้อที่เนียนได้เช่นกัน ตักใส่ถ้วยครับ ถ้าต้องการเสิร์ฟกับขนมปังกรอบก็ทำได้เช่นกันนะครับอ่าแล้วครับเรียบร้อยแล้วว้าวน่าทานมากเลยนะครับและก็ดีต่อสุขภาพด้วยกับเมนูสุดท้ายแล้วของวันนี้ที่มีส่วนประกอบหลักเป็นดอกกระหล่ำนั่นก็คือซุปดอกกระหล่ำกับน้ำมันโหระพาหอมครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
ชีวิตดีๆไม่ได้มีราคาแพงมากมายอะไรนะครับเพียงแต่เราต้องแลกด้วยความใส่ใจและก็เวลาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับกับเมนูดีๆที่มีส่วนประกอบหลักเป็นดอกกระหล่ำวันนี้สวัสดีครับ